ผมไม่รับเลยครับ ไม่รับงานคอนเสิร์ตเลยครับ ก็ตั้งใจคุยกับทางผู้จัดการไปแล้วว่า ทัวร์ยุโรปเมื่อปีที่แล้วจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตยาวๆสุดท้าย
ชวนไป
ใช่แล้วนอกนั้นผมจะทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับฟุตบอล อะไรที่ส่งมาก็ปฏิเสธ ที่ผ่านมาผมอยู่มาก็เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลย นะครับ ผม ผม แล้วผมก็ทำงานทำธุรกิจหลายอย่างทำเอ่อ เรื่องของที่ดิน
เป็นอสังหากันด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ เราทำมาตั้งแต่โควิดแล้วที่ชาวบ้านเอ่อมีปัญหาเรื่องเป็นหนี้นอกระบบ เขาก็ให้เราก็ให้ชาวบ้านมาเป็นหนี้เราแทน จากปกติเขาต้องจ่ายดอกร้อยละสิบต่อเดือนเขามาจ่ายผมหรอกร้อยละบาท
อันนั้นคือลักษณะยังไงอะ
ผมก็ happy แล้วนึกออกไหมครับ ผมก็ happy แล้วแต่ว่า โอเคเราอาจจะได้น้อยสำหรับในสายตาของบางคน แต่ในในมุมมองของผม ผมพอใจแล้ว แล้วที่สำคัญผมได้ช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านก็มีความสุข ผมก็มีความสุข เออแล้วถ้าผมไม่ใช้จ่ายเกินตัว ผมก็ไม่ได้ลำบากแล้ว ดังนั้นผมจะมีเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ในการที่จะโฟกัสกับสโมสรฟุตบอลของผม จังหวัดของผมครับ
อืม
โหไปอยู่ขอนแก่นมาหกเดือนนะครับ กลับมาจากทัวร์ยุโรปก็ไปอยู่ขอนแก่นเลยครับ
เพื่อไปทำทำหน้าที่อันนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ไปบริหารฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี ครับ
เอาไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่สามนะครับของภาคอีสาน
เออ
แต่ว่าเป้าหมายของเรามันใหญ่มากนะครับ ก็คือพา อยากให้ ทีมขึ้นชั้นได้สำเร็จครับ
แสดงว่าปีนี้
อยากทำให้คนขอนแก่นได้ภูมิใจครับ
เพราะตอนนี้คือไทยลีกสามถูกไหม
ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สามที่หนึ่งตอนนี้คืออุดรยูอุดร ที่สองคือเลย ที่สามคือขอนแก่นครับ
เขาเอากี่อันดับไม่รู้ครับหนึ่งหรือสอง
สองครับเอาสอง
ถ้าสองอันดับเราจะได้ขึ้นชั้น
แล้วต้องเอาสองเอาสองเอาสองของทุกภาคมาแข่งกันเพื่อหาแค่สามทีม
ไปเพย์ออฟ
แล้วเราจะ
ดังนั้นเป้าหมายของเราก็ต้องอยู่หนึ่งในสองของภาคให้ได้ก่อน แล้วพอจบฤดูกาลเนี่ย ถึงเอาหนึ่งในสองของทุกภาคอะมาแข่งกันหาสามทีมที่ดีที่สุดของประเทศ ครับ
แสดงว่าปีนี้เบสพี่พี่โนก็คือจะอยู่ขอนแก่นเป็นหลักด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ก็คือพอตัดสินใจเอ่อเข้ามาบริหารตั้งแต่เมื่อ เมื่อต้นปีที่แล้วแล้วครับ ที่รู้ว่าจะต้องมาทำครับ
โตโน่ตอนนี้คือประธานตำแหน่งเราคือประธานขอนแก่นเอฟซี
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นนักเตะด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
เล่นด้วยไหม
ครับ ครับ แต่ว่า เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องหลักครับ ก็คือโอเค ผมซ้อมเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับการเล่นฟุตบอล แต่ว่าหลักๆแล้วคือการบริหารทีมครับ แล้วก็ ทำยังไงให้นักนักฟุตบอลของเรามีความเป็นอยู่ที่ดี ทำยังไงให้แฟนบอลมีความสุข แล้วก็ได้ดูฟุตบอลที่มันสนุกอะไรเงี้ยครับ
คือเป้าหมายเราเป้าหมายเราคือ อยากขึ้นทีสองแล้วก็ทีหนึ่งเลยอย่างนี้ไหมถึงขนาดนั้นเลยไหม
ครับ โอ้ยผมว่ามันไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ผมคิดว่าเราคงต้องไป ไปทีละ step step ครับแต่ว่าความสำคัญจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่อยู่ที่การขึ้นชั้นหรือไม่ขึ้นชั้นหรอกครับในความเห็นผมนะจริงๆแล้วคือเรากำลังทำอะไรให้กับวงการฟุตบอลมากกว่า สนามซ้อมเรามีคุณภาพหรือยัง ความเป็นอยู่ของนักเตะมีความมั่นคงหรือยังกับเงินเดือนของเขาเราจ่ายเงินเดือนตรงไหม นักเตะเรามีความเป็นอยู่ยังไงสภาพจิตใจเป็นยังไงรวมถึงเออแฟนบอลของพวกเราเราสามารถรวมใจกันได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่าฟุตบอลมันเป็นแค่ ถ้าเปรียบเทียบฟุตบอลเราใช้ฟุตบอลเป็นเหมือนหัวใจครับในการปั๊มเลือดเพื่อเลือดเนี้ยมันจะได้ไปเลี้ยง
เลี้ยง
เอ่ออวัยวะต่างๆในร่างกายซึ่งตรงนั้นน่ะก็จะเป็นเรื่องของพ่อค้าแม่ค้า
อวัยวะในร่างกาย
เอ่อเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ที่เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาได้มีเวลาร่วมกันที่สนามกีฬาซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
อย่างอย่างพี่โน่เป็นปากเป็นเสียงในเรื่องนี้มามากๆพอไปอยู่แต่แต่ละสโมสรเขาก็จะคาดหวังว่าเราจะมาช่วยเปลี่ยนแปลงเนี้ย
ครับ
ฟื้นฟูเหมือนตอนที่อยู่เกษตรศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
เออหนูกด พี่โน่กดดันตรงนี้ไหมคะว่าคนก็ไปฝากความหวังไว้ที่เราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความขอนแก่นมันก็เป็นทีมที่ทีมใหญ่มาก่อนด้วย
ครับ
บ้านเกิดด้วย
ครับใช่ครับ คืออย่างแรกเลยพี่คือผมเลือกก็เพราะว่าเป็นบ้านผม
อืม
นะครับ ส่วนอันที่สองคือ ผมมั่นใจว่าผมทำใช่ครับผมมั่นใจว่าผมทำได้ผมถึงทำ
ได้
นะครับแล้วมันก็ดีขึ้นแต่เพียงแค่ว่า มันไม่ใช่หนังไม่ใช่ละครที่เราจะล็อกล็อก
อ่า
ผลการแข่งได้นะครับดังนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผมคนเดียวมันขึ้นอยู่ที่ ทีมงานทุกคนสตาฟทุกคนนักเตะทุกคนรวมถึงแฟนบอลทุกคนว่าเรา รวมกันเป็นหนึ่งได้ไหม เราลดความ ลดความเห็นแก่ตัวของเราทุกๆคนลงแล้วทุกอย่างทำเพื่อทีมทำเพื่อจังหวัดไหม อะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่า
พอเข้ามาแล้วบริหารมันความยากง่ายมันหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันมากน้อยขนาดไหนครับพี่โน่
โอ้ยเราต้องอยู่กับ เพื่อนๆผู้ชายวัยฉกรรจ์
อืม
สี่สิบกว่าคนนะฮะ
เออ
รวมสตาฟอีกก็เป็นห้าสิบหกสิบใช่ไหมครับกับความคาดหวังของคนทั้งจังหวัด
อืม
ผมว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายแต่ว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็ทุ่มเททุกอย่างถ้าเราตั้งใจทำอะครับ สุดท้ายผลมันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเราเต็มที่หรือยังซึ่งตอนนี้เราเต็มที่ครับทุกคนช่วยกัน
หลังจากที่เข้าไปมันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างสโมสร
ผมคิดว่าตอนนี้แฟนบอลเยอะขึ้น
อืม
แฟนบอลเยอะขึ้นแล้วก็ผลงานเราก็ดี เออเราเล่นฟุตบอลที่ชวนให้คนอ่ะ สนุก ครับไม่ได้แบบ แล้วก็ที่สำคัญคือ เด็กๆในภาคอีสานมีส่วนร่วม พัฒนาเยาวชนไม่ใช่เน้นในเรื่องของการจ่ายเงิน จ้างนักเตะแพงๆมาอย่างเดียวแต่เราเอานักเตะที่ ทั้งเก่งด้วยมีประสบการณ์ด้วยและเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย มาเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนของเราในจังหวัดขอนแก่นในภาคอีสานเพื่อให้เขาจะได้เรียนรู้สิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีแล้วเอาไปพัฒนาตัวเองต่อคราวนี้พอมันเกิดการผสมผสานกันระหว่างเด็กเอ่อ
ใหม่ player ใหม่
เด็กวัยรุ่นครับกับนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์ครับมาช่วยกันทำให้มันก็เลยทำให้ฟุตบอลเป็นฟุตบอลที่ ยืดหยุ่นแล้วก็สนุกมีคุณภาพนะครับเราปรับปรุงพื้นสนาม เรากำลังเอ่อ renovate สนามซ้อมใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ เป็นสิ่งที่ผมสนุกครับแต่ถามว่าเครียดไหมมันเครียดอยู่แล้วเพราะว่า ทุกๆอาทิตย์มันต้องมีผลไงครับ
อืม
แพ้หรือชนะหรือเสมอ แล้วเป้าหมายของเราคือเราต้องการ เราอยากชนะทุกนัดนั่นแหละครับ
อะฮะ
แต่ถ้าแต่ฝั่งนู้นเขาก็มีขาเขาก็มีเท้าครับ
เขาก็จะมาชนะเหมือนกัน
เออใช่ครับใช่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 ครับ
ทุกคนต้องการชนะหมดเกมกีฬาครับ
เออ
ดังนั้นมันก็เป็นทั้งเสน่ห์แล้วก็เป็นทั้งความเครียดครับที่เราต้องรับมัน
ทุกวันนี้มันต้องหาเงินหาสปอนเซอร์
อะไรนะจ๊ะ
ทุกวันนี้มันลงตัวหรือยัง
มันลงตัวครับอย่างน้อยๆอ่ะผมมั่นใจว่านักฟุตบอลทุกคนเนี่ย ไม่โดน ไม่โดนเอาเปรียบเรื่องของเงินเดือนแล้วแน่นอนนะครับ
พี่โน่มีส่วนในการเรียกสปอนเซอร์เข้าง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นภาพลักษณ์เรา
แสดงว่าเรา เออ
ปีนี้เรามีสปอนเซอร์ที่เยอะครับ
อันมีความ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอม
จากเมื่อก่อนเราไม่มีสปอนเซอร์ครับเราสปอนเซอร์น้อยครับขอนแก่น
คือจริงๆส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นที่ตัวเราด้วยไหมแบบว่าเออ
เป็นเพราะชื่อเราชื่อโตโน่หรือเปล่า
จริงๆผมคิดว่าผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าทุกๆคนทีมงานทุกคนเออผมก็เอาพี่เมย์ผู้จัดการไปช่วยการตลาดอย่างเงี้ยครับแล้วก็สตาฟเอ่อท่านที่ปรึกษาท่านดรกสมที่เป็นเจ้าของสโมสรด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนช่วยกันมันถึงรอดครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับแล้วเราต้องใช้เงินตั้งหลายล้านต่อฤดูกาลหนึ่งอ่ะผมว่ามันมันไม่ได้ง่ายแต่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ทุกคนน่ะ ลดความเป็น ตัวเองลงหมดแล้วมองถึงให้จังหวัดเป็นสิ่งสำคัญใช่ครับอนาคตของเด็กเป็นสิ่งสำคัญ ความรู้สึกของแฟนบอลเป็นสิ่งที่สำคัญอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า มันถึงเริ่มจากเมื่อก่อนคนสามร้อย สี่ร้อยคนให้บัตรฟรียังไม่ไปดูเลยครับทุกวันนี้โอเคพันกว่าคนพันกว่าคนเราขายบัตรได้เราขายเสื้อได้ เอ่อผมว่าผมพอใจแต่ว่าเราไปได้ เราไปได้เยอะครับ
เรามีโกที่มากกว่านั้นอีกใช่ไหม
ใช่ครับขอนแก่นเป็นจังหวัดใหญ่ครับ
ตอนนี้
ขอนแก่นเป็นจังหวัดใหญ่
ต้องต้องต้องควักเงินตัวเองไหมอ่ะน้อง
ยังขาดเหลืออะไรบ้างคะ
อะไรนะครับ
ยังขาดเหลืออะไรอีกไหมตอนนี้ ต้องควักเงินตัวเองไหม ต้องสโมสรเราเนี่ยค่ะ
คือทุนตัวเองของผมโดยมากผมจ่ายเป็นผมซื้อรองเท้าให้นักเตะครับน้องๆ
อืม
คุณพี่ต้องเข้าใจนะคืออย่างโอเคเราเคยอยู่ในลีกสูงสุดใช่ไหมครับลีกรองจนมาถึงลีกสามเนี่ย
ค่ะ
นักเตะบางคนอ่ะรองเท้าขาดแล้วขาดอีกก็ต้องพันสกอตเทปพันอะไรเงี้ยนะครับมัน
พี่โน่มองตรงนิด
มัน
เราต้อง support ส่วนนั้น
เราต้องเสียสละครับแล้วเราก็ต้องช่วยกันนะครับในในในทุกๆด้านนั่นแหละแล้วนักเตะทุกคนเขาก็ทุ่มเทครับ ทุกคนรู้ว่าเป้าหมายของเรามัน มันใหญ่แล้วก็มันไม่ได้ง่ายกับปีนี้ใช่ไหมครับทุกๆทีมเขาก็พัฒนากันขึ้นหมด แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราเต็มใจที่จะทำแล้วก็ สนุกไปกับมัน เวลาแพ้ก็เจ็บปวดไปกับมัน แล้วก็พยายามหาทางแก้ไข แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับ
ตัวพี่โน่เอง
โตโน่เป็นระเป็นระยะเป็นเป็นปีหรือว่าเรายังไงเราวางแผนไว้ไหมเราไป
คือตกลงกันไว้ว่าเป็นปีต่อปี แต่ว่าเอ่อถ้าเกินครึ่งฤดูกาลไปแล้ว ผมก็จะให้ทางบอร์ดบริหารประเมินการทำงานของเราว่าพอใจไหม เพราะว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้ ผมว่าเราไม่ได้ยึดติดที่ตำแหน่งเลยครับ ถ้าถ้าเราอยู่แล้วทีมดี เราถึงจะอยู่ แต่ถ้าเราอยู่แล้วไม่ได้ช่วยอะไร เราจะอยู่ทำไมครับ อืม ดังนั้นไม่ได้มีปัญหา
ตัวพี่โน่ ตัวพี่โน่เองถึงขั้นต้องลดงานคอนเสิร์ตเพื่อที่จะไปโฟกัสงาน
ก็ไม่รับเลยครับ ผมไม่รับเลยครับ ไม่รับงานคอนเสิร์ตเลยครับ
คือเหมือนเราเอาจริงเอาจังกับตรงนี้เลยหน้าที่ตรงนี้ แล้วก็
ใช่ครับ
ต้องตัดส่วนหนึ่งไปเลยจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตั้งใจคุยกับทางผู้จัดการไปแล้วว่า ทัวร์ยุโรปเมื่อปีที่แล้วจะเป็นเอ่อการทัวร์คอนเสิร์ตยาวๆสุดท้าย
ทิ้งทวนไป
ใช่ แล้วนอกนั้นผมจะทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับฟุตบอล
เอาแล้ว part ของงานแสดงเราเรา
แล้วก็แล้ว
balance ยังไงคะงานวงการบันเทิง
ก็ ถึงปฏิเสธไงครับ อะไรที่ส่งมาก็ปฏิเสธ
อ๋อตอนนี้ก็ปฏิเสธ
โตโน่มันคือการตัด
แล้วก็แต่ทางพอดีทางพี่เกียง
คุยมาก่อน
เขายอมเอ่อ
อ๋อ
มารอรอจนจบฤดูกาลนะ
รอให้จบฤดูกาล
ใช่ครับ
การการปฏิเสธงานการเลือกว่าเราโฟกัสฟุตบอลมันคือการปฏิเสธเงินด้วยปฏิเสธงานด้วยเราทิ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ก็ที่ผ่านมาผมอยู่มาก็เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลยนะครับ ผม ผม แล้วผมก็ทำงานทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ อืม ทำโปรตีน
อ่า
นะครับ ทำ เอ่อ เรื่องของที่ดิน
วันนี้เป็นอสังหาอย่างนั้นไปด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ เราทำมาตั้งแต่โควิดแล้วที่ชาวบ้าน เอ่อ มีปัญหาเรื่องเป็นหนี้นอกระบบ เขาก็ให้ เราก็ให้ชาวบ้านมาเป็นหนี้เราแทน
อ๋อ
จากปกติเขาต้องจ่ายดอกร้อยละสิบต่อเดือน เขามาจ่ายผมหรอกร้อยละบาท
อันนั้นเป็นลักษณะยังไงอะ
ผมก็ happy แล้วนึกออกไหมครับ ผมก็ happy แล้ว แต่ว่า โอเค เราอาจจะได้น้อยสำหรับในสายตาของบางคน แต่ใน ในมุมมองของผม ผมพอใจแล้ว แล้วที่สำคัญผมได้ช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านก็มีความสุข ผมก็มีความสุข เออ แล้วถ้าผมไม่ใช้จ่ายเกินตัว ผมก็ไม่ได้ลำบากแล้ว ดังนั้นผมจะมีเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ในการที่จะโฟกัสกับสโมสรฟุตบอลของผม จังหวัดของผม ส่วนในเรื่องของ เอ่อ คอนเสิร์ต หรือว่าวงการบันเทิง นึกว่าเราต้องอพยพ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะต่อต่อ
ไม่ได้คุยแล้วไม่ได้คุย
อ่ะ ทดสอบระบบทดสอบระบบ
อ่ามาต่อ
พี่โน่กลัวไหมครับพี่โน่กลัวไหมมันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
เริ่มสร้าง
ผมคิดว่า
เริ่มสร้าง
เอ่อ
คิดว่าเป็นอะไรครับคิดว่าเป็นอะไร
ผมคิดว่าเราไม่น่าจะต้องกลัวอะไรอีกแล้วนะครับ
เอ อ
เมื่อกี้คิดว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับ
อ่ะพี่โน่ต่อต่อ
เมื่อกี้ขอรายละเอียดเรื่องที่เราไปช่วยชาวบ้านนะคะหรือว่าเราคิดแค่ตรง
ทำมาตั้งแต่
มันคืออะไรอ่ะ
ทำมาตั้งแต่ตอนโควิดครับ
แต่ไม่ค่อยมีคนรู้
ใช่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่ามันมันคืออะไร
ไม่ได้บอกใครครับ ไม่ได้บอกใคร เพราะว่าเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ เริ่มจากเรารู้ว่า พี่จำได้ไหมเราจะมีปัญหาเรื่องของการที่เราอ่ะ ชาวบ้านจะเป็นหนี้นอกระบบใช่ไหมครับแล้วก็จะโดนทวงหนี้เยอะๆจ่ายดอกเยอะๆดอกก็จะเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดถูกไหมครับ
ค่ะ อะฮะ อืม ถูกต้อง
อ่าดังนั้นพอเราได้เข้าไปช่วยแล้วก็ไม่อย่าเรียกว่าช่วยครับผมไปทำธุรกิจของผมที่ผม happy กับการเอาดอกร้อยละบาทของผม
เออ อืม
จากเขาจะต้องจ่ายเดือนละแสนมาจ่ายเดือนละหมื่น
อืม
ลดช่วยเขาได้ต้องหลายเท่าใช่ไหมครับแล้วที่สำคัญโอเคเราก็แทนที่เราจะฝากเงินไว้กับธนาคารเฉยๆเงินผมมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องๆเออ ๆ อืม
เออเราเล่นคอนเสิร์ตเราถ่ายหนังเราได้รับพรีเซนเตอร์มาเราเอาเงินตัวนั้นมา
อืม
เอ่อลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์การขายฝากเอ่อจำนองที่ดินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพียงแค่ว่าตั้งแต่เราทำมาประมาณ สี่ห้า ปีอะเราไม่เคยยึดที่ใครเลย
อืม
แล้วเราก็ช่วยครับแต่ว่าเขาก็ต้องรับผิดชอบดอกที่เราตกลงกันไว้ที่มันโอเคมันน้อยแต่ว่า
เออ
อืม
ก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าอย่างขายฝากเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนะถ้าเรามีเวลาคือขายฝากมันจะไม่เหมือนจำนองตรงที่ที่มันจะเป็นของผมเลย
อืม
ถ้าผมเป็นคนไม่ดีอ่ะผมอาจไม่ใช่โทษทีครับอันนี้อย่าออก
หมายถึงว่า
ถ้าผมจะยึด
อ่
เออ
อ่ะถ้าผมจะยึดผมก็มีสิทธิ์ยึดได้เลยถ้าเกิดว่าครบกำหนดแล้วอ่ะเขาไม่ยอมมามามาจ่ายต้นให้ผม
า เออ
แต่พอดีเป้าหมายของเราเราไม่ได้อยากมีที่ที่เยอะเราไม่ได้อยากมีบ้านหลายหลัง
เราก็อยากช่วยเขาตรงนั้น
ใช่เราแค่อยากได้ดอกร้อยละบาทของเรา
เออ
เออ
ดังนั้นเขาขอแค่เขารับผิดชอบแต่เพียงแค่ที่ต้องทำตามกฎหมายทำให้ถูกกฎหมายทุกอย่างเพราะเวลาที่บางคนลำบากเดือดร้อนเนี่ยเขาอาจจะหน้ามืดพูดอะไรก็ยอมได้หมดถูกไหมครับแต่พอถึงเวลาจริงๆถ้าเขาไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตกลงกันไว้อะคนลำบากจะกลายเป็นเราดังนั้นทุกอย่างมันต้องชัดเจนแล้วก็ถูกกฎหมายใช่ครับแต่ว่าทุกคนเขาก็สบายใจตรงที่เขารู้ว่าเราอ่ะ
ไม่
ไม่ยึดที่เขาแหละ
ไม่ยึดหรอก
ใช่ใช่ครับ
ที่ผ่านมามีเคยมีปัญหาไหมหรือว่าเราก็มาสามารถบริหารจัดการได้เรียบร้อยไม่มีใครมีปัญหากับ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับด้วยความที่เราเก็บดอกน้อยมากครับแล้วก็ไม่มีค่าพวกขวัญถุงพวกอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับไม่มีเลยแล้วตอนแรกเขาอาจจะงงครับเพราะว่าผมใช้ชื่อว่าลุงดำ
สัญญา
อ๋อไม่ได้ชื่อ
ไม่ได้ใช้ว่าโตโน่
แต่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 ตอนหลังเขารู้ว่าเป็นเรา
ตัวละคร
เพราะผมไปที่ที่ดินไงครับ
อ๋อ
พอไปเจอผมเขาก็ดีใจแล้วเขาก็อุ่นใจแล้วว่าที่เขาอยู่กับโตโน่ใช่ครับนั้นดังนั้นก็จบแล้วก็เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตเพราะว่าเราไม่ได้มีหุ้นส่วนหรืออะไรเราทำคนเดียวเลยเราใช้
อยู่กับลุงดำ
อืม
เงินเก็บของเราทำของเรามาตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ?
พอดีพอดีครับเพราะว่าถ้าเยอะมากไปผมก็ไม่ไหวครับ
อืม
อืมดังนั้นผมก็ไม่ไม่ไม่ครับทั่วประเทศครับทั่วประเทศทั่วประเทศครับ
อ่า
ใช่นี่คือแบบไม่เคย
ครับ
เรามาก่อนว่าเรา
รู้เศรษฐีไม่เคยทำ
ครับ
ทำเป็น
ไม่
ในงบในงบ
ไม่ใช่เศรษฐีครับทำทำทำเล็กๆครับทำเล็กๆเท่าที่เราทำไหวครับ
แต่นี่ก็คือตั้งใจจะทำไปตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็ผมว่ามันเป็นงานที่ happy นะครับ เขา happy คนที่ร่วมงานทำธุรกิจกับเราเขามีความสุข ผมก็มีความสุข นึกออกไหมครับ ก็เลยไม่ ผมก็คิดว่าไม่ได้ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เงินที่ ไม่ได้เอาเงินร้อนมาทำครับ เป็นเงินเย็นใช่
จริง ๆ ที่พี่โน่ทำคนเดียว พี่โน่กลัวเรื่องของปัญหาการทำธุรกิจคู่กัน อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ มีส่วนไหมคะหรือว่าแบบสบายใจที่จะทำคนเดียวไปเลย
หุ้นส่วนมาด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เราทำพอเราอยู่ได้นะครับ เราทำพอเราอยู่ได้ แล้วก็เราช่วยเท่าที่เราทำไหว แล้วผมว่ามันน้อยคนนะครับ ที่จะมาร่วมด้วยแล้วจะมาเอาดอกร้อยละเท่าร้อยละบาทนึกออกไหม
เวลาเราไป
ครับ บางทีเราลงเงินไปเป็นแบบล้านสองล้านเขาก็ต้องอยากให้เงินล้านสองล้านนั้นน่ะมันเป็นเงินที่ตอบแทนกลับมาที่มันเยอะ แต่พอดีเราพอใจกับเท่านี้ ดังนั้นผมคิดว่าทำคนเดียวก็สบายใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า เออมีเพื่อนหรือมีคนที่เขามีความคิดเดียวกันว่าฉันไม่ได้
จะต้องมากอบโกย
จะต้องรวยจากสิ่งนี้
อืม
แต่ฉัน happy กับการที่เห็นเธอ happy แล้วฉันก็ happy กับดอกน้อยนิดของฉัน
กำไร
อืม
ก็ไปด้วยกันได้ครับ
มีคนดังด้วยไหมคะ มีคนดังมา มาแบบมาหาพี่โน่บ้างไหมคะ
ไม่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 มี
ก็เป็นแบบพี่โน่ช่วยชาวบ้านไปเลยอ๋อ
ผมทำคนเดียวชาวบ้านเลยครับ ชาวบ้านเลยครับภูเวียง สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคามภูเก็ตอย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค อะ พี่โน่ล่าสุดไป
ไป
นครโหนสลิงพระ
สลิง โหนสลิงส่งน้ำพระ
นครพนม
พนมนะคะหกสิบเมตรพัน
ใช่ครับใช่ ครับครับ
เออเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ความตั้งใจของพี่โน่
จริงๆเนี่ยตั้งใจมานานแล้วครับ ตั้งแต่เราเสร็จจากบวชตอนไหว้
น้ำข้าม
ข้ามโขง
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีคิวว่างเลย พอมาปีนี้โอเค การทำฟุตบอลมันก็หนัก แต่ว่าผู้จัดการก็ช่วยล็อกไว้ให้ครับ แล้วทางเออพระอาจารย์ที่พระธาตุพนมท่านก็ส่งมาบอกว่าโตโน่มานะปีนี้มันเป็นความตั้งใจเราอยู่แล้ว
อืม พี่โน่มองตรง
คือเรามองเห็นเวลาเราไปสักการะพระธาตุครับ ธาตุสวยงามใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นเราจะทำยังไงให้สวยงามต่อไปตัวเราเองน่ะมีดีเลวมีเสื่อม
อือฮึ
มีตาย แต่สิ่งที่จะดีงามแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนต่อไปคือ คือศาสนาคือสิ่งสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นเราก็ไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนก เช็ดลา เช็ดฝุ่น เช็ดอะไรต่างๆ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องเราทั้งคนไทยรวมถึงพี่น้องลาวรวมถึงชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวจะได้เห็นพระธาตุที่สวยๆต่อไปครับ
ตอนตอนที่ขึ้นไปมีแอบหวาดเสียว
กลัวนะครับ
เอ่อ
มันก็สูงมากครับ
ขาสั่นบ้างไหมขาสั่นบ้างไหม
สั่นตอนปีนบันไดมากกว่าครับ ตอนตอนที่ตอนอยู่ในพระธาตุน่ะ
อืม
เราต้องไต่บันไดตอนไต่บันไดขึ้นไปสูงๆน่ะ ตอนนั้นมันยังไม่มีสลิงไงครับ คือถ้าตกลงมาก็
อ๋อ แอบแอบเลย
ก็แอกไงครับ แต่ว่าตอนที่ไปอยู่บนยอดพระธาตุแล้วอันนั้นน่ะเราใส่ safety ครบหมดแล้ว เราฝึกแล้ว ดังนั้นก็มีความอุ่นใจ ครับ ก็จะแค่หนาวเรื่องลมพัดแล้วก็เปียกน้ำกับขี้นกมันไหลเข้าตาเข้าหูเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
เราได้ อธิษฐานอะไรในใจไหมตอนทำหรือมีความปรารถนาอะไรไหมในการทำครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับ
เออเป็นบุญใหญ่เหมือนกัน
ไม่มีเลยครับแค่อยากให้ คือเวลาเราทำอะไรไม่เคยหวัง
อือฮึ
ว่าจะต้อง
มีผลตอบแทน
ได้แบบนั้นแบบนี้กลับมาเลยพี่ครับ โรงพยาบาลสิ่งที่เราอยากได้คือ ให้เขาได้ได้เครื่องมือที่ดี ให้ไทยลาวเรารักกัน แล้วก็ อย่างร้านก็อยากให้สวยงาม อยากให้คนมาสักการะบูชาได้เห็นสิ่ง เห็นพระธาตุสวยๆ ขาวๆ ทองอร่าม ผมคิดแค่นี้เลยครับ ส่วนตัวเราเอง
ขอให้ตัวเอง
เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ดับไปครับ
ไปเยี่ยมชมศูนย์ด้วย ศูนย์ที่พี่โน่ไปใช่
ครับครับศูนย์หัวใจและหลอดเลือดสองฝั่งโขงครับ
เออ พอไปเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจาก
ชื่นใจครับ คุณหมอ คุณพยาบาล ท่านผู้อำนวยการศูนย์โรงพยาบาลนครพนม ท่านก็ บอกในเรื่องของตัวเลขอะไรเงี้ยครับ ว่าแต่ละปีช่วยได้กี่คน
อืม
ครับ ผมก็ อนุโมทนา เออ ชื่นใจนะครับ ดีใจกับ ทุกๆคน คนไทยทุกคน คนลาวทุกคนด้วยที่ช่วยกันตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ อืม เราก็ช่วยชีวิตไปได้ตั้ง หลายร้อยท่าน สำหรับเฉพาะแค่ โรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดหัวใจนะ แต่ว่าก็ยังมีอย่างชั้นของสโตรกเงี้ยครับ ชั้นที่เป็นโรคสโตรก
อะฮะ
ก็ยังมีอุปกรณ์ที่ยังขาดอยู่
ขาดอยู่
ครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ เดี๋ยวเอามาทำการบ้านต่อว่าผมอาจจะใช้เงินส่วนตัวของเราหรืออะไรเงี้ยทำไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
จะเริ่ม พรอเจกต์ อืม
ถ้าไหวนะครับ ขอคิดดูดีๆก่อนครับ